เข้าสู่ร่างกายโดยโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับครับ
ค่ะ ท่านคะที่ที่มันยากเนี่ยคือเพราะเพราะความรู้ที่จะทำมันมันเป็นความรู้ที่แบบเฉพาะทางจริงๆเข้าใจยากจริงๆหรือว่าถ้าจะทำให้ถูกต้นทุนมันสูงเขาเลยไม่ค่อยทำกันคะ
มันทั้งสองส่วนเลยครับหนึ่งถ้าทำให้ถูกนี่ต้นทุนก็สูงนะครับอ่าสองเนี่ยก็คือว่าที่ที่ต้นทุนสูงเพราะว่ามันมีสารที่เราเรียกว่าสารพิษเนี่ยนะครับโลหะหนักเนี่ยมันเยอะนะครับไม่อย่างที่ผมเรียนแล้วไม่ว่าจะเป็นแคดเมียมโครเมียมตะกั่วปรอทนะครับคาร์บอนแบล็กอะไรต่างๆซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีวิธีการจัดจัดการกับสารพวกนี้
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
แตกต่างกันนะครับและก็ใช้ต้นทุนในการกำจัดมีค่อนข้างสูงครับ
ค่ะท่านคะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเฉพาะสองล้านเครื่องต่อปีนะคะเราคุยกันแค่นั้นยังไม่รวมที่ท่านอธิบดีประเมินไว้ในข่าวด้วยว่ายังไม่รวมอุปกรณ์อย่างอื่นเลยนะคะเอาแค่ทีวีอย่างเดียวเนี่ยประเมินว่าตอนนี้คนที่มีทีวีรุ่นเก่าอยู่ตามครัวเรือนทั่วประเทศไทยเนี่ยยี่สิบห้าล้านเครื่องเหรอคะ
ครับ ครับที่ที่เราคำนวณนะฮะว่าน่าจะมีอยู่ประมาณยี่สิบห้าล้านถึงสามสิบล้านเครื่องครับ
ค่ะท่านคะที่บอกว่าทีวีรุ่นเก่าเนี่ยคือคือแบ่งแบบไหนเก่าคะ
ทีวีจอ ไม่ใช่จอแบนนะนะแบบหนาๆนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ยกเว้นทีวีจอแบนนะครับ
ค่ะอ๋อเข้าใจค่ะเอ่อถ้าแบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
แอล ซี ดี แอล อี ดี หรือเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นี่ถือว่ายังไม่เก่านะคะ
ครับครับรุ่นเก่าๆที่
<laughs> ค่ะ
ปกติจะหนาประมาณสักศอกกว่าสองศอกนะครับนะครับ
อ่า อ่า อ๋อค่ะ
ครับครับ
ค่ะท่านเรียนถามแบบนี้ค่ะว่าคือเห็นกรมควบคุมมลพิษออกมาพูดเรื่องนี้นะคะแล้วก็คงคงเป็นกรมที่ตรงที่สุดแล้วในประเทศไทยหรือเปล่าคะ
เอ่อคือจริงๆมันต้องมีหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมกันจัดการนะครับเพียงแต่ว่าทางกรมเนี่ยเรามีหน้าที่ในการดูแลเรื่องของมลพิษว่า
ท่าน
สิ่งเหล่านี้มันจะมีขยะมีพิษหรือสารอันตรายออกมาเพราะฉะนั้นต้องร่วมกันในการที่จะจัดการกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะท่านค่ะเรียนขอความรู้ขอชื่อหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องหน่อยค่ะเผื่อไปตามต่อให้ค่ะ
เอ่อก็มีตั้งแต่นะฮะเอ่ออย่างเช่นทาง กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่า
อ๋อ อืมต้นทาง
เราพูดถึงการการการที่จะแก้ไขที่ต้นทางเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นการผลิตเนี่ยมันอาจจะต้องใช้อะไรวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือลดการใช้สารที่ทดเอาเอาสารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็ทดแทนอะไรต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของกระทรวงการคลังนะครับถ้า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 จะแก้ปัญหาในเรื่องของการขยะอันตรายพวกนี้เนี่ยก็อาจจะต้องออกในเรื่องเราใช้คำว่าเครื่องมือเศรษฐศาสตร์
อืม
เพื่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมอาจจะมีการออกภาษีสิ่งแวดล้อมในการที่จะจัดทำระบบที่จะมีการเรียกคืนซากผลิตภัณฑ์พวกนี้ต่างๆนะครับที่ยกตัวอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องเป็นกรมไหนคะสรรพสามิตเหรอคะท่าน
เอ่อเข้าใจว่าจะเป็นเขาเรียกว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับในการที่จะออกออกออกระเบียบออกอะไรต่างๆครับ
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ อธิบดีค่ะแหมน่าจะมาบางนาซะหน่อยนะคะวันนี้ไม่เป็นไรเพราะคำถามเยอะค่ะเอาอย่างนี้ค่ะให้เรานึกภาพออกว่าตอนนี้เนี่ยเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งนอกเหนือจากทีวีแล้วมีตั้งหลายอย่างที่ท่านบอกไว้ในข่าวเนี่ยนะคะเรามีเรามีประกาศเรามีประกาศของกระทรวงไหนมีร่างระเบียบมีข้อบังคับหรือมีกระทั่งมีกฎหมายอะไรที่ใช้อยู่ไหมคะว่าผู้ประกอบการผู้ใช้หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีใครเกี่ยวข้องบ้างมีบทลงโทษยังไงถ้าถ้าผิดกฎหมายเรามีอะไรที่เป็นเครื่องมือบ้างไหมคะ
ครับ ครับ คือเท่าที่ เท่าที่มีตอนนี้นะฮะก็คือว่า เราเรียกว่าซากผลิตภัณฑ์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยในการที่ทิ้งขนาดนี้ไม่มีกฎระเบียบอะไรที่จะบังคับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนี่ก็ บ้านเรายังไม่มีระบบที่จะมาจัดการกับตรงนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ย ทางกรมควบคุมมลพิษนะครับได้ร่วมกับทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับในการเราเราเรียกว่าเราทำร่างยุทธศาสตร์ในการจัดการกับซากผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งขณะนี้กำลังนำเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับเพื่อเพื่อจะได้กำหนดวิธีการนะครับว่าเราจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรจริงๆเนี่ยมันก็มีตัวอย่างจากต่างประเทศนะครับในวิธีการจัดการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะพยายาม
ค่ะ
นำมาใช้กับบ้านเรานะครับในส่วนนี้นะครับ
ค่ะท่านอย่าทำอยู่กรมเดียวนะคะเหนื่อยค่ะ
อ๋อก็ก็ปกติก็ก็ทำกันหลายๆหน่วยงานนะฮะไม่ใช่ทำกันกรมเดียวครับหลายหน่วยงานก็มาช่วยเราในการที่จะจัดการตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่าน ค่ะท่านคะนิดเดียวค่ะเพิ่งนึกออกมาสักครู่นี้คือเชื่อมโยงกับกสทชนิดเดียวเพราะว่าข่าวนะเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ
ครับครับ
คือ คือถึงแม้ว่าจะมีตัว set top box คือตัวกล่องแปลงสัญญาณที่กสทชจะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ย แต่ก็จะไม่ได้ทำให้ต่อปีแล้วการทิ้งทีวีจะน้อยลงใช่ไหมคะต่อให้มีตัวนี้เนี่ยตัว set top box ที่ว่านี้เนี่ยการทิ้งทีวีต่อปีก็จะยังเป็นสองล้านสองล้านอยู่ใช่ไหมคะที่ที่ที่กรมประเมินนะคะ
ที่เราประเมินก็คือ สองล้านอัพ คือสองล้านและมีการบวกบวกเพิ่มด้วยนะครับบวกเพิ่มก็คือว่าตามปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
อืม
คือทีวีเนี่ยที่ที่เราออกมาปีละสองล้านเครื่องนี่เป็นเพราะมันหมดอายุการใช้งาน
อ๋อค่ะท่าน
ซึ่งซึ่งซึ่งเราประเมินว่าทีวีก็จะมีอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีพอหมดอายุการใช้งานก็เราเรียกว่าหลอดภาพเสื่อมบ้างอะไรเสื่อมบ้างนะครับมันก็จำเป็นต้องทิ้งออกมาแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงมีจะ ของบล็อกอะไรต่างๆนี่ก็ไม่ได้ช่วยให้ให้ปริมาณขยะลดลง
ค่ะ
แต่ว่าจะช่วยก็เรียกว่า ชะลอไม่ให้ปริมาณขยะเนี่ยมันมากขึ้นแบบแบบแบบอย่างน่ากลัวนะครับ
อืมค่ะท่านคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคงได้คุยกับท่านอีกแล้วก็
ครับ
เอ่อคงจะมีการผลักดันกฎหมายเร็วๆนี้ไหมคะ
ครับคือทางกรมเองเราเรามีคณะกรรมการดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับที่ทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติตั้งขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เรากำลังทำอย่างที่ผมเรียนแล้วนะฮะมีทำร่างยุทธศาสตร์ถ้าร่างยุทธศาสตร์ตรงนี้ผ่านก็จะมาพูดถึงระเบียบเรื่องกฎหมายกันต่อไปครับ
อืม ได้ค่ะท่านค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอธิบดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืมหวังว่ากฎหมายจะแทรกเข้าไป <laughs> เจาะคิวในสภาได้นะคะช่วงนี้บ้านเรากฎหมายรอเจาะเข้าสภาเยอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีกฎหมายอีกหลายตัวที่จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่เคยมีการนั่งคุยนะคะมีการนั่งคุยแต่ว่าเหมือนมันดันไม่ค่อยสุดนะคะก็ก็เดี๋ยวรอละกันนะคะว่ากฎหมายจะออกตามตามแน่ๆค่ะยังไงต้องตามสถานการณ์แน่ๆคงมาไม่ทันอยู่แล้วนะคะสำหรับกฎหมายที่ว่านี้ เมื่อสักครู่นี้คุยค่ะขออภัยใช้เวลาเยอะ <laughs> ค่ะเพราะว่ารายละเอียดขนาดท่านให้สัมภาษณ์เยอะแล้วก็ยังมีความเข้าใจที่น่าจะคุยกันนะคะงั้นไปที่รองประภัสค่ะท่านคะ อธิบดีบอกว่าอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยสองล้านบวกๆนะคะคุณรองประภัสถ้าให้ท่านประเมินเอง
ครับ
นะคะคนจะเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างรวดเร็วไหมคะต่อให้มี set top box ของกสทชนะคะ
ผมคิดว่าทีวีโดยทั่วไปแต่ละปีเราขายสองล้านกว่าเครื่องต่อปีนะฮะ
ค่ะ
สองล้านกว่าเครื่องนี่สมมติว่ามียี่สิบสองล้านเครื่องเนี่ยก็หายไปประมาณสัก สองสาม ล้านเครื่องละทีวีเครื่องใหม่แต่ทีวีเครื่องเก่าผมคิดว่าโอกาสเปลี่ยนผมคิดว่า
อืม
อาจจะประมาณอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยี่สิบสองล้านเครื่องคือรวมแล้วประมาณห้าล้านเครื่อง
อืม
นะฮะก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ต้องทยอยเปลี่ยนไปภายในห้าปีคงไม่ได้แบบเร็วแบบพอเห็นบล็อกมาปั๊บคูปองมาว่าเปลี่ยนหมดผมว่าคงยากนะฮะ ครับ
เอกชนเนี่ยถ้าทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยมาตรฐานออกแล้วเรียบร้อยกระบวนการมีวิธีการปฏิบัติแล้วเนี่ยนะคะคือเอกชนพ่อค้าเวลาเขาขายอะค่ะเขาจะขายทั้งตัวที่เป็น
ครับ
set top box คือตัวกล่องแปลงสัญญาณข้างนอกทีวี
ครับ
กับทีวีที่มีตัวตัวแปลงสัญญาณอยู่ในตัวใช่ไหมคะคือขายสองอย่าง
ใช่ ถูกต้องครับ
โดยเอกชนเขาจะอยากขายอันไหนมากกว่ากันคะ
จริงๆเอกชนที่ขายแต่ละคนเนี่ยฮะเรามีเอกชนที่ขายอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นร้อยๆเอกชน
อืม
มีทีวีที่ขาย set top box ก็มีโรงงานเป็นร้อยโรงงานนะฮะมีมีคนสนใจอยากขายมากคือมันก็จะขายเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีใครขายได้คนเดียว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าลูกค้าจะหาซื้อได้ทั่วไปไปหมดเลยนะฮะ
มีมีการคาดการณ์ตลาดของสภาอุตสาหกรรมไหมคะรองว่าส่วนใหญ่แล้วช่วงอาจจะสักอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
หนึ่งถึงห้า ปีแรก
ครับ
คนจะเลือกซื้อแบบซื้อทีวีไปเลยเอาแบบ tuner ข้างในไปเลย หรูไม่ต้องเปลี่ยนอีกนะคะหรือว่าคนจะเลือกซื้อ set top box ก่อนแบบลองระบบ
ผมว่าคนละอย่างกันคือคนที่เพิ่งซื้อทีวีใหม่ไปที่เป็นจอแบน แอลอี
ค่ะ
ดี แล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนทีวีไม่ได้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่แต่ละปีซื้อปีละสองล้านสองล้านสองสามปีนี้ซื้อไปหกล้านเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ปีละสองล้านสองล้านเนี่ยแล้วทีวียังไม่มี tuner เขาคงเปลี่ยนทีวีพวกนั้นไม่ได้
อืม
หลอดแก้วก็ส่วนหนึ่งแต่ทีวีที่มีรุ่นใหม่อยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ก็ซื้อ set top box มาเสียบ เสียบเข้าไปก็ใช้งานได้แล้วเสียบเสียบสายเข้าไปนี่ก็ใช้งานได้แล้วผมเชื่อว่าไม่ไม่ค่อยกระทบกันนะฮะ
ปกติอายุการใช้งานโทรทัศน์สมัยนี้เท่าไหร่คะ
ผมว่าน่าจะสั้นลงนะเหลือห้าปี
มันเลยถูกก็เปล่า
แอลอีดีนะฮะ แอล อี ดี
มันมันเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือว่ามันเกี่ยวกับการทำตลาดของเอกชนหรือมันเกี่ยวกับอะไร
ผมว่าเทคโนโลยีฮะเทคโนโลยีด้วยเพราะว่าอย่างอย่างพลาสมานี่จะเปลี่ยนพลาสมาเสียเร็วมากนะฮะพลาสมานี่ผมซื้อมาประมาณสัก
เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว
สามสี่ ปีนี่ก็ไปแล้วฮะ
ค่ะเอ่อเอ่อจอจอจอพลาสมานี่เขามีทุกยี่ห้อปะคะเดี๋ยวหาว่าไปว่าเขา
พลาสมาเสียเร็ว <laughs> เอามีทุกยี่ห้อครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเพราะว่าพลาสมารุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะแพงกว่า แอล อี ดี ละ
อืม
ตลาดก็ไป แอล อี ดี หมด
ตอนนี้ใหม่สุดคือ แอล อี ดี ป่ะคะถ้าเราพูดถึงตัวจอเวลาเรานึกว่าอะไรใหม่สุดตอนนี้คือแอล
ใช่ครับ ครับ
อี ดีใช่ไหมคะ
แอลอี ดี
ซึ่งคนหันมาซื้อ แอล อี ดี เยอะยังคะ
เยอะมากขึ้น
ตั้งแต่ปีแรกที่ แอล อี ดี ออกมา
ตอนนี้ถูกลง แอล อี ดี ประหยัดไฟเยอะครับ
อ่า
ประหยัดไฟมากกว่าครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นใครๆก็หนีมา
ค่ะ
แอล อี ดี หมดพลาสมากินไฟเยอะหลอดแก้วกินไฟเยอะ แอล อี ดี กินไฟน้อยกว่าเยอะเลยครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทิศทางคือมุ่งไป แอล อี ดี อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะแอล
ครับ ครับ
ซี ดี ยังมีคนใช้อยู่ไหม
ก็มีบ้างเพราะ แอล ซี ดี ถูกกว่า
ถูกถูกมากเลยนะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ถูกแต่ว่า แอล ซี ดี ภาพสู้ แอล อี ดี ไม่ได้ แอล อี ดี ชัดกว่า
อืม
แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าถ้าคิดค่าไฟแล้วคนส่วนใหญ่ก็เริ่มเคลื่อนตัวมาที่ แอล อี ดี หมด
ค่ะ
ครับ
อ่ามาที่อาจารย์พิสิทธิ์ค่ะอาจารย์คะ ฟังท่านอธิบดี <laughs> สักครู่นี้สงสัยเราจะเป็นญี่ปุ่นยาก
ครับ ครับ
<laughs> อาจารย์แล้วยังไงต่อไปอะคะถ้าสมมติพฤติการอาจตอนแรกอาจจะไม่ได้แบบโหกระหน่ำซื้อกันแล้วก็ทิ้งของเก่ากันเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่า ลักษณะแนวโน้มมันจะเป็นแบบไหนหรืออาจารย์มีข้อแนะนำของคนที่รู้เทคโนโลยีไหมคะว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบเปลี่ยนก็ได้สองสามปีแรกมันใช้บล็อกก็พอแล้วแปลงสัญญาณหรือเราต้องทำยังไงสำหรับ ผู้บริโภคอะค่ะ
เอ่อเอาประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนเทคเปลี่ยนทีวีก่อนนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าก็เราก็ดูความจำเป็นของเราเป็นหลัก ความจำเป็นของเราเช่น เราต้องการมองว่าเฮ้ยทีวีเราเพิ่งซื้อมาเนี่ยยังใช้ได้อีกนานไหม
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนมากเราต้องการรอที่มี built-in ภายในที่เป็น ดี วี บี ที ทู ด้วยเรารอได้เราก็รอ
อืม
ถ้าเกิดเรารอไม่ได้เราซื้อทีวีรุ่นที่เราต้องการไปแล้วเราก็มาซื้อ set top box ตอนหลัง หลังจากที่ทางกสทชเนี่ย approval ตัว set top box เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้มันก็จะ ซื้อตามความจำเป็นของแต่ละบุคคล
อืม
นะมันก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนอะไรมากนะฮะ
อืม
เราจำเป็นแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้น
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย
เอ๊ะอาจารย์ set top box นี่ในทางวิศวกรรมศาสตร์นี่มันใช้ได้นานไหมคะอายุการใช้งาน
ก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปฮะผมคิดว่ามากกว่า ห้า ปีขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าพอ
อืม
ใช้ไปนานๆเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาอย่างอื่น เช่น เพราะว่าพอมี set top box เนี่ยมันต้องมีสายเชื่อมต่อ เช่น พอมีเชื่อมต่อเนี่ยอาจจะเกิดออกไซด์ที่สาย มีความหลวมของสายมีอะไรเดินไปชนทำให้สัญญาณ ไม่ชัดเจน อาจจะโทษว่าเอ้ยเนี่ย
อืม
Set top box เนี่ยไม่ดี แต่จริง ๆ แล้วอาจจะเกิดที่สายก็ได้เช่นสายเชื่อมต่อระหว่าง set top box กับทีวีคุณเนี่ยไม่แน่น
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแวดล้อม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าซื้อ built-in ภายในมันก็จะดูสวย แล้วก็ปัญหาเรื่องอาการไม่แน่นของสายเหล่านี้ก็จะหมดไป
อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลา ใช้เวลาเหมือนกับทุกๆ ครั้งผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยการเปลี่ยนของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเกิดจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
อืม
ไม่ได้เกิดจากตัวเจ้าตัวจริง ๆ เปลี่ยนนะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดทีวีในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่าค่ะ
นึกออกไหมครับ
อืม
ก็ในเรื่องของอาการแพร่ภาพผ่าน terrestrial หรือภาคพื้นดินที่เป็น ดี วี บี ที ทู เนี่ยก็เป็นความต้องการระดับหนึ่ง แต่อาจจะต้องการลักษณะของทีวี on demand ที่เป็น
อืมอืม
อินเทอร์เน็ตเข้าไปอีก เหล่านี้เป็นต้นนะฮะหรืออาจจะมีservice อื่น ๆ เกิดขึ้นตามขึ้นมา
อืม
นั่นคือความต้องการที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยจะทำ